ครก็ตามที่กำลังพบปัญหาผู้ชายนอกใจอยู่ แล้วมาบังคับให้เรายอมสถานะที่ว่าเขาอยากจะมีบ้านที่สอง
อ
นะถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยพูดอะไรมาก่อนเลย
ืม
เงียบอย่างเดียว เพราะกลัวแฟนจะเลิก กลัวแฟนจะมาขอหย่า กลัวจะไปกับบ้านทางนู้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
เราต้องพูดออกไปบ้าง แล้ววิธีการพูดเนี่ย เราต้องยืนหยัดในความรู้สึกของเรานะว่าถ้าเราไม่สบายใจยังไง เราต้องพูดออกไป เพราะว่าถ้าคุณไม่เคยพูดเลย ผู้ชายจะคิดว่าคุณยอม ผู้ชายจะคิดว่าคุณเนี่ยถือความสุขของผู้ชายเป็นหลัก หารู้ไหมว่าจริงๆแล้ว ผู้หญิงเราก็ต้องถือความสุขของตัวเราเป็นหลักก่อนนะ เราต้องคิดถึงตัวเองเป็นหลักก่อนนะคะ เราไม่ควรจะคิดถึงความสุขของคนอื่นเป็นที่ตั้งนะ เวลาทั้งหมดในชีวิตเนี่ยเขาก็จะต้องไปแบ่งให้มือที่สาม อย่างที่บอกเนี่ยปัญหานอกใจเราเจอทุกวันนะ ไม่ว่าจะเป็นในหน้าข่าวสังคมหน้าข่าวบันเทิงอะไรก็ตามมีหมดนะ ถ้าเขาเคารพคุณเขาจะยอมคุณ แต่ถ้าเขาไม่เคารพคุณพูดให้ตายปากเปียกปากแฉไงมันก็ไปค่ะ เพราะฉะนั้นมันเรียนรู้วิธีการทำให้เขายอมให้ได้
เขาต้องเคารพคุณแต่ไม่ได้เคารพแบบว่ามากราบมากรานนะเคารพหมายถึงว่าให้เกียรติอย่างน้อยก็อยู่ใน
อืม
tier ที่เท่ากันไม่ใช่เขาเลอเลิศกว่าคุณหรือว่าคุณไปกดเขาให้ต่ำมันต้องอยู่ในอะไรที่มันใกล้กันคือใกล้กันปุ๊บเราจะคุยแบบมนุษย์คุยกันแล้วตรงเนี้ยมันจะทำให้ position ในหัวเขาเปลี่ยนไปนะเราอาจจะเคยอยู่ต่ำกว่าเขาหรือเคยอยู่สูงกว่าเขามากๆเขาจะไม่กล้าแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาหรือเขาจะไม่เปิดใจรับความรู้สึกที่คุณมีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยตรงนี้สำคัญมาก
วิธีการพูดวิธีการสื่อสารโค้ชจะสอนอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า Dark Feminine สั่งสมองให้เขายอมคุณนะแล้วที่สำคัญคือโค้ชเพิ่มเพิ่มบท
มาก โบนัส bonus track
บทโบนัสนะคะ
จริงๆมีอีกหลายคอร์สเลยนะถ้าใครสนใจนะทักโค้ชได้ปรึกษาปัญหาเบื้องต้นไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ